ก็สวัสดีนะคะ พี่น้อง นาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านเนาะ วันนี้นาคก็เอาหวยรัฐบาลไทยนะคะ มาลงให้พี่น้องได้ดูอีกเหมือนเดิมนะคะ หวยรัฐบาลไทย อันนี้จะเป็นชุดสรุปนะคะ พี่น้อง จะเป็นชุดสรุปเนาะ เดี๋ยวพี่น้องมาดูกันเลยนะคะ นี่จะเป็นคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เดี๋ยวพี่น้องมาดูกันเลยเนาะ วิดีโอนี้ไม่ได้จัดสร้างมาเพื่อเด็กนะคะ ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ พี่น้องดูนะ อันนี้จะเป็นชุดสรุปแล้วนะคะ ใช่ จริงๆ นาคจะลงแต่เมื่อวานแหละ พอดีฝนมันตกเนาะ ฟ้ามันแรง นาคไม่กล้าลง นี่ค่ะ พี่น้องดูนะ อันนี้สรุปบนนะคะ สรุปบนทุกสูตรนะคะ นี่ค่ะ พี่น้องดูนะ สรุปบนทุกสูตรนะคะ เนี่ยค่ะ นาคเอาเด่นที่หลัก 9 นะคะ ใช่ หลัก 9 กับหลัก 2 นะคะ รอง 4 กับ 0 นะคะ รอง 4 กับ 0 นะคะ พี่น้อง รอง 4 กับ 0 เนาะ พี่น้องดูนะคะ เดี๋ยวนาคจะให้ดูงวดที่แล้วก่อนเนาะ ใช่ ว่าหลักเลขมันเข้าประมาณไหน พี่น้องดูนะ งวดที่แล้วนะคะ นาคเด่นไปที่ 1 กับ 9 นะคะ พี่น้องดูนะ ท่านใดที่มีนะคะ ท่านใดที่มีนะคะ ชุด 3 ตัวโต๊ดพร้อมเบิ้ลหามนะคะ พี่น้องก็เปิดไปที่ชุด 3 ตัวโต๊ดพร้อมเบิ้ลหามไปที่หลัก 9 นะคะ พี่น้องเปิดไปที่หลัก 9 นะคะ เปิดไปที่หลัก 9 พี่น้องดูนะคะ หวยออก 997 นะคะ หวยออก 997 นะคะ เดี๋ยวนะ น่าเอาแผ่นนั้นไว้ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะคะ พี่น้องแป๊บนึง เนี่ย เวลาจะใช้อะไรมัน เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึง หาก่อน อยู่ไหนก็ไม่รู้ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยว อันนี้แล้วกัน เนี่ยค่ะ พี่น้องดูนะ 997 เนี่ย มันจะออกมาในลักษณะยังไงนะคะ พี่น้อง ในนี้นะ มันจะพร้อมเบิ้ลหามนะคะ ของนาค มันจะพร้อมเบิ้ลหามนะคะ พี่น้องท่านใดที่มีก็คือรวยนะคะ สายวิ่งสายรูดจับ 3 ตัวโต๊ดได้เลย อันนี้จะคือหลัก 9 นะคะ พี่น้อง พี่น้องดูนะ เนี่ย อันเนี้ย เนี่ย พี่น้องเห็นนะเนี่ย เนี่ย อันนี้จะหลัก 9 นี่ค่ะ ท่านใดที่มีก็คือรวยนะคะ แล้วนาคก็ถึงบอกพี่น้องไว้ไงคะว่า การที่เรา จะหาตัวเด่น ขึ้นแต่ละงวดเนี่ยมันก็เป็นความที่แบบว่าหนักใจเหมือนกันนะคะพี่น้องใช่ จริงๆถามว่ามันมีในใจมันมีในใจค่ะพี่น้องนี่คือออกมาแล้ว นาคเด่นไปที่9กับ2นะคะพี่น้องนาคเด่นไปที่9กับ2เนาะ ทำไมถึงเด่นไปที่9กับ2นะคะพี่น้องเพราะว่ามันจะมีอยู่สูตรหนึ่งเนาะ มันจะมีอยู่สูตรหนึ่งนะคะที่ว่านาคใช้เทียบอยู่ประจำ แล้วพี่น้องดูนะ หลักเลข ชุดสรุปบนทุกสูตรชุดสรุปบนทุกสูตรพี่น้องดูนะชุดสรุปบนทุกสูตร ที่นาคเอา2มาเป็นล้อมาเป็นเด่นเหมือนกันเนี่ยพี่น้องดูนะ1 2 3 4 5 6 2มันชนทั้งหมดอยู่6สูตรนะคะพี่น้อง2มันชนทั้งหมด6สูตร แต่พี่น้องดูนะเดี๋ยวนะมันยังมีแต่อีกนะคะพี่น้องสังเกตดูนะ หลัก9หลัก9นี้มันมา1ตัวนะคะพี่น้องคือ ใน3สูตรเนี่ยแต่อีกสูตรหนึ่งนะคะพี่น้อง แต่มันมีอยู่สูตรหนึ่งที่มันบีบ เนี่ย คืออันเนี้ย9สูตรเนี้ยมา9หมดเลย3ตัว สูตรนี้มาหมดเลย2สูตรนี้มาทั้งคู่4สูตรนี้มา9 2แล้วก็มา4มา5พี่น้องดู ถามว่ามันทำไมงวดนี้ทำไมสูตรของนาคมันเยอะจังใช่ นาคจะมีสูตรย่อยๆนะคะที่ว่านาคทำเก็บไว้แต่ไม่ได้ลงในช่อง YouTube นะคะใช่นาคจะแยกไว้ ใช่แล้วก็จะเอามาคัด คือหลายๆอย่างนะคะพี่น้องใช่เอามาคัดคือหลายๆอย่าง พี่น้องต้องดูนะคะใช่ดู แล้วก็เดี๋ยวนาคจะตัดดับให้เลยนะคะนาคจะตัดดับเลขตรงนี้ให้เลยเนาะจะตัดดับคู่นะคะพี่น้องดูนะเดี๋ยวนาคหาก่อนแป๊บนึงเมื่อกี้นาคหาแล้วมันไม่เจอ เวลาทำเสร็จนาคก็คิดโอ้นี่ นาคก็ว่านาคเอาเก็บไว้นี่นะ เนี่ย พี่น้องดูนะพี่น้องดูเลขดับด้วยนะคะเดี๋ยวนะพี่น้องเห็นนะดับเนี่ยพี่น้องดูนะ ดับเดียว พี่น้องดูดีๆนะดับเดียว ดับเดียวนะคะ มี8มี0มี0มี0มี8มี4มี1มี9มี6จริงๆอ่ะมันดับทั้งหมด9สูตรนะคะพี่น้อง แต่พี่น้องอย่าเพิ่งไปดับนะ แต่อันนี้คือนาคจะลงไว้ให้ดูทุกๆงวดนะคะ ใช่ แต่นาคคิดว่า เนี่ยจริงๆเนี่ยอันนี้มันก็ดับอะแต่คือนาคก็เอามาเป็นรองนะคะ ใช่ เนี่ยพี่น้องดู เนี่ยแล้วมันก็จะมีสูตรหนึ่งเนี่ย สูตร9เนี่ย9ก็ยังดับ แต่นาคก็ไม่ดับนะคะ เพราะว่ามันเป็นเด่น มันเป็นชนเด่นของนาคนะคะ ใช่ เดี๋ยวนาคจะให้ดูสูตรดับเนาะ สูตรดับครบเล่มเลย เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงหาก่อน คือนาคจะบอกไว้ตลอดเลยนะคะ ใช่ ดับของนาคมันเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการที่ว่ามันดับเยอะๆเนี่ยมันก็น่ากลัวนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้ว <laughs> ก็ดูนะคะ แต่อย่าเพิ่งไปดับนะ ใช่ เพราะว่าดับเนี่ยมัน ถามว่ามันชัวร์ไหมไม่ชัวร์นะคะ พี่น้องใช่ โอกาสที่มันจะหลุดมันก็มีมากนะคะ เดี๋ยวนาคจะให้ดูเนาะ อันนี้ดับบน เนี่ย มันจะเดินยาวแบบไหนพี่น้องดู สูตรนี้นะคะ สูตร101เนี่ย สูตร1อันนี้ดับนะ สูตร101เนี่ย พี่น้องดูมันเดินมาแบบยาวๆเนี่ยอันนี้เนี่ยค่ะ อันเนี้ยปี63เนี่ยไล่มาเลย แต่ปี63ยังไม่เคยหลุดนะคะ เนี่ยพี่น้องดู แล้วงวดเนี้ยก็คือดับที่เลข1นะคะ ดับที่เลข1เนี่ย พี่น้องดู คือมันจะมาลักษณะยังไงอีก ใช่ เนี่ย แล้วก็สูตรนี้พี่น้องดู งวดที่แล้วดับ7ก็คือหลุดนะคะ ใช่ แล้วงวดนี้ดับ4เนี่ย พี่น้องดู ดับมันไม่ใช่ว่ามันจะดับอยู่ตลอดนะคะ พี่น้องใช่ มันมีหลุดมีเข้านะ เนี่ยแล้วงวดที่แล้วเนี่ยคือ7เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันงวดที่แล้วคือดับ7เนี่ยมันก็หลุด แต่งวดเนี้ยดับ8นาคถึงบอกไงคะว่าอย่าเพิ่งดับนะคะ แต่นาคก็จะลงให้ดูอย่างเงี้ยทุกๆงวดแหละใช่ เผื่อไปชนกับท่านใดหรือว่าพี่น้องแคปเอาไว้แล้วก็ดูแล้วก็พิจารณาว่าสูตรไหนมันเดินดีหรือใช้ได้เนี่ยค่ะ พี่น้องดู งวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วก็คือ อันนี้ดับไปที่หลัก2นะคะ ดับไปที่หลัก2แล้วงวดนี้ดับไปที่หลัก0นะคะ นาคถึงบอกว่า0นะมันดับอยู่เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวให้ดูเนี่ย พี่น้องดู0มันดับชนอยู่3สูตรเลย พี่น้องดูนะ อันนี้ก็เดินยาวๆนะคะ เนี่ยมาหลุดงวดนี้งวดหนึ่งงวดนี้ก็คือดับศูนย์ เนี่ย อันนี้ก็เดินยาวๆก็มาดับงวดนี้ก็คือศูนย์ อันนี้ก็คือหลุดเมื่อตอนงวดที่ออก391เนี่ยดับหนึ่งก็คือหลุดแล้วก็เดินยาวๆมา แล้วงวดนี้ก็คือมาดับศูนย์ศูนย์ทั้งหมดอะดับชนอยู่ ศูนย์ดับชนอยู่3สูตรนะคะเนี่ย พี่น้องดูศูนย์ดับชนอยู่3สูตร แล้วก็ไฮไลท์ เนี่ยค่ะพี่น้องดู ไฮไลท์นะ สูตรนี้พี่น้องดู งวดที่แล้วดับ4งวดนี้ดับ8นะคะพี่น้องดูนะเดี๋ยวนาคจะให้ดู จริงๆอะสูตรเนี้ยมันเก๋ากึกมาก <laughs> แต่นาคคัดออกมาแค่เป็นบางส่วนนะคะใช่มันจะเป็นเล่มใหญ่มากนี่ค่ะ คือเนี่ยมันก็จะเดินประมาณนี้แล้วก็จะมีอยู่ช่วงนึงเนาะที่มันหลุดอันนี้หลุดแล้วก็อันนี้หลุดใช่ เนี่ยมันแล้วมันก็จะเดินแบบยาวๆนี่ค่ะงวดที่แล้วคือดับ4แล้วงวดนี้คือดับ8นะคะพี่น้องแต่เล่มเนี้ยถามว่า เชื่อถือได้ไหม มันพอที่จะดับอยู่ไหม ถามว่าสูตรนี้มันเป็นยังไงมันก็โออยู่นะคะใช่สูตรเนี้ยใช่มันก็โออยู่นะคะพี่น้องใช่เพราะฉะนั้นแล้วนาคก็เลยคิดว่า8มันน่าจะดับอยู่มะเนี่ย8มันน่าจะดับอยู่นะคะพี่น้องเนี่ยพี่น้องดู เนี่ย แล้วก็สูตรนี้เนี่ยค่ะพี่น้องดูสูตรเนี้ย สูตรนี้มันก็เดินเป็นอะไรที่แบบว่ามันก็เดินมามันก็จะมาหลุดอยู่งวด286หลุดที่หลัก2นะคะแล้วงวดนี้มันมาดับที่หลัก9ใช่แต่มันตรงกับเด่นนาคนาคก็ไม่ดับนะคะพี่น้องใช่ถ้าตัวไหนมันตรงกับเด่นนาคนาคจะไม่ดับเลย อันนี้นาคจะพูดบอกพี่น้องอยู่เสมอแต่สูตรดับของนาคนะคะนาคจะลงให้พี่น้องไว้ดู เป็น แนวทางนะคะพี่น้องใช่แต่พี่น้องก็อย่าเพิ่งไปดับนะแต่สูตรนี้ก็คือเดินยาวๆนะคะพี่น้องเนี่ย6มันน่าสนใจเป็นบางสูตรเท่านั้นนะคะพี่น้องสูตรดับอะแต่เดี๋ยวนาคจะลองพิจารณาดู สูตรใหม่ดูนะคะพี่น้องดับอะสูตรใหม่ดู ว่าดับบนน่ะมันสูตรไหนที่มันเดินดีเดินแบบยาวๆอ่ะเดินแบบว่า ไม่หลุดเลยอ่ะเดี๋ยวนาคจะลองค้น สูตรดู เพราะว่ามันเยอะมากเดี๋ยววันไหนนะคะว่างๆเดี๋ยวนาคจะถ่ายให้ดู ชั้นสูตรหวยของนาคเนี่ย คือเยอะมากค่ะพี่น้องคือห้องสมุดห้องนึงอ่ะใช่ ห้องสมุดห้องนึงเนี่ยค่ะพี่น้องดู เนี่ย ดับทั้งหมดนะคะก็คือ9สูตรนะคะพี่น้องแต่ถามว่าสูตรไฮไลท์คือสูตรไหน ถ้าถามในใจนาคนะ นาคก็จะแยกสูตรนี้เอาไว้ดับ แต่สูตรนี้เหรอ แล้วก็สูตรศูนย์นะคะศูนย์นี้ก็น่าจะโออยู่นะใช่มันน่าจะดับอยู่นะศูนย์น่ะ แต่พี่น้องระวังนะงวดเนี้ยมันเบิ้ลมาแล้ว มันเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังมาแล้ว งวดเนี้ยมันอาจจะหามก็ได้นะคะพี่น้องใช่มันอาจจะหามก็ได้นะ เพราะปกติแล้วเลขอ่ะใช่ นาคจะบอกนาคก็ลืมเนาะนาคว่าจะมาสอนพี่น้องดูการวิธีดูว่างวดไหนมันจะมาเบิ้ลงวดไหนมันจะถึงยังไม่มาเบิ้ล ใช่แต่ถ้ากี่งวดแล้วมันถึงจะเบิ้ลหามพี่น้องก็เตรียมตัวเลยใช่ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าใช่เดี๋ยวถ้าวันนี้เดี๋ยวนาคลงพวกนี้เสร็จ มันจะต้องสรุปล่างด้วยนะคะใช่สรุปบนเสร็จจะต้องสรุปล่างด้วยเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแป๊บนึง ก็เดี๋ยวดูไม่นัดวันดีกว่าเนาะเดี๋ยวเผื่อมันทำไม่เสร็จแล้วเดี๋ยวมัน ไม่ได้ลงเดี๋ยวพี่น้องก็จะกดหากัน เนี่ยค่ะเอาดับตัวนี้มาดับดีกว่า เดี๋ยวนะคะ อันนี้จะเป็นดับ คู่10หน่วยบนนะคะน่าจะเอาดับตรงเนี้ยเลขดับในเนี้ยมาดับในชุดนี้นะคะพี่น้องดูนะว่า มันจะดับเลขไหนมั่งเดี๋ยวนะคะ7007มีไหมเอ่ยเดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ90 16ไม่มี18 25อันนี้มันจะเป็นดับคู่นะคะพี่น้องแล้วก็27คือแล้วก็25 34มีไหม34นะคะ แล้วก็36 43 45แล้วก็25 52 54 45โอเค แล้วก็61เฮ้ย61ไม่มีอันนี้91แล้วก็63 36ไม่มี70 07ดับไปแล้ว72 27อ่ะ27นี่ไปแล้ว81 18อ่ะ98เดี๋ยวนะคะนี่ค่ะ98 98 89 90 โอเค อันนี้จะเป็นดับคู่นะคะ พี่น้อง อันนี้จะเป็นดับคู่นะ พี่น้องดูนะ ดับคู่นะคะ ดับคู่นะคะ อ้าว นาคลืมเขียนอันนี้ให้ ลอง จริงๆ แล้ว 9 กับ 4 เนี่ยมันมาคู่กันไม่ได้นะคะ พี่น้อง แต่นาคเขียนไปแล้วนาคก็ขี้เกียจจะลบเนาะ ใช่ คือ 9 กับ 4 มันจะมีอีกสูตรหนึ่งอยู่ ใช่ 9 กับ 4 มันจะมาคู่กันไม่ได้นะคะ 9 กับ 4 มันจะมาคู่กันไม่ได้ แต่ในเนี้ยนาคจับ 3 ตัวไว้อยู่หนึ่งชุดนะคะ ใช่ อันนี้พี่น้องก็ถามมาเนาะ อันนี้คือเลขอะไร จริงๆ เลขในนี้สามารถที่จะเอามาจับขั้วในนี้ได้เลยนะคะ พี่น้อง ใช่ สามารถที่จะเอามาจับขั้วในนี้ได้เลยนะ ใช่ จับเป็น 10 หน่วยก็ได้ เป็นเลขที่แบบว่า คือนาคคัดออกมาน่ะ ใช่ มันเป็นดับจริงอยู่ แต่นาคไม่ดับนะคะ ใช่ ก็คือดับอะ นาคลงให้ดูทุกงวดนะคะ พี่น้อง แต่นาคก็จะไม่ดับให้เนาะ แล้วพี่น้องดูสูตรนี้นะคะ เป็น 8 นะคะ แต่ 8 เนี่ยคือมันจะไม่เน้นหลัก ถ้าพี่น้องจะดับก็คือ ก็ดูนะคะ 8 8 อีกหลักหนึ่งเนาะ พี่น้องดู 8 อีกหลักหนึ่งเนี่ย ดับออกได้เลยนะคะ พี่น้อง ใช่ แต่ทุกอย่างนะคะก็คือ อันนี้ 8 มันชนอยู่สองสูตรนะคะ 0 มันชนอยู่สามสูตร พี่น้องดูเอานะ ใช่ ดับ 8 มันชนอยู่สองสูตร 0 มันชนอยู่สามสูตร พี่น้องดูนะ พี่น้องดูนะคะ ใช่ เพราะว่าสูตรเนี่ย เพราะว่าสูตรเนี่ย เพราะว่าสูตรแต่ละสูตร สูตรแต่ละสูตรนี้นะคะ คือมันมาไม่เหมือนกันนะคะ ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่นาคทำนี่นะคะ ใช่ นาคก็จะพยายามเอาเด่น เด่นที่ว่านาคคัดออกมาแล้วนะคะ ใช่ ที่ว่านาคคัดออกมาแล้วนะคะ ใช่ ที่นาคคัดออกมาแล้ว ก็คือให้พี่น้องได้ดูนะคะ ใช่ ถ้ายังไงนะคะ พี่น้องดูแล้วก็พิจารณานะคะ เพราะว่าตามหลักนะคะ พี่น้องดูนะ อันนี้สูตรหนึ่ง อันนี้สูตรหนึ่ง อันนี้สูตรหนึ่งนะคะ พี่น้อง คืองวดเนี้ยนาคดูเลขอะ เหมือนเลขมันแบบมาแบบว่า ง่ายๆอะ เหมือนแบบ ถ้ามันเป็นตามล็อกหรือตามที่นาคคาดไว้นะคะ ใช่ นาคคิดว่าเลขมันน่าจะไม่ไกลจากตรงนี้ น่าจะไม่ไกลจากตรงนี้ นาคก็คิดว่าประมาณนั้นนะคะ ใช่ น่าจะไม่ไกลจากตรงนี้ นาคก็ คือทุกอย่างนะคะ พี่น้อง นาคก็ คือยังไงอะ อยากให้พี่น้อง แคปตรงเนี้ยไว้นะคะ ใช่แล้วก็เอาไปพิจารณาดูกัน ก็เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะคะ ก่อนวันหวยออกนะคะ พี่น้องนาคจะมาสรุปโค้งสุดท้าย สรุปโค้งสุดท้ายให้พี่น้องได้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ใช่ อันนี้คือเป็นสรุปทุกสูตรของบน แล้วก็ชุดสรุปเด่นจับคู่10หน่วยเนี่ยค่ะ พี่น้องแคปเลยนะคะ ใช่ แคปได้เลยนะคะ พี่น้องใช่ แล้วก็เดี๋ยวมาก่อนหวยออกประมาณ 3-4 วันเดี๋ยวก็มาเจอกันนะคะ ใช่ ก็สรุปโค้งสุดท้ายเนาะถ้ายังไงนะคะ พี่น้องนาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้าน ท่านใดนะคะ ท่านใดนะที่ยังไม่มีชุด3ตัวโต๊ดพร้อมเบิ้ลหามนะคะ ใช่ พี่น้องก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ เช่าบูชาได้นะคะ พี่น้อง แล้วก็ถ้าโทรมาแล้วยังไม่มีคนรับนะคะ พี่น้องกดเข้าไปที่ระบบไลน์ได้เลยนะคะ ใช่ กดไปที่ระบบไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะไลน์ของหน้าคือจะเปิดรับอัตโนมัตินะคะ พี่น้องแล้วก็ คือสอบถามได้ว่าคือเช่าบูชาเท่าไหร่เนาะแล้วหน้าก็จะส่งไปพร้อมกับตัวนี้นะคะ กระตุดโสรสมหามงคลนะคะ กระตุดโสรสมหามงคลรุ่น100 ปีนะคะ พี่น้องอันนี้อธิษฐานได้เลยนะคะ นาคสำเร็จนาคก็อยากบอกต่อนะคะ นาคสำเร็จนาคก็อยากบอกต่อปังรวยค่ะ พี่น้อง น้อยก็แตกมา2 วันนะคะ3ตัว คือจริงๆอ่ะสิ่งที่นาคได้มาเนี่ยนะคะ กับสูตรเลขที่นาคทำเนี่ยคือมันเป็นความที่แบบว่ามั่นใจก็ระดับหนึ่งแล้วก็ขอพรก็ระดับหนึ่งนะคะ พี่น้องอันนี้มันเป็นความเชื่อของนาคนะ แต่ที่นาคได้ทุกๆครั้งนาคได้ทุกๆงวด คือมันจากตรงนี้นะคะ ใช่ คือการที่เราจะเอาตัวเลขหลักเด่นๆหรืออะไรขึ้นมาแต่ละอย่างเนี่ยคะพี่น้องใช่พี่น้องต้องดูนะ ให้ศึกษานะคะ พี่น้องใช่ เพราะว่าบางทีบางครั้งอะไรทุกอย่างมันก็ไม่แน่นอนแล้วพี่น้องดูนะคะ นาคลืม6กับ9พี่น้องดูนะคะ6กับ9นี้มันเป็นตัวเดียวกันนะคะ พี่น้องอย่าพึ่งห้ามเผลอเด็ดขาดนะคะ พี่น้องอันเนี้ยนาคตับแตกกับ6กับ9นี่มาหลายหลายครั้งแล้วใช่ คือน่าเครียดมากเลย เนี่ยน่าเกือบลืมเลยเนี่ย6กับ9ดูนะคะ พี่น้องใช่แล้วก็พิจารณาดูแล้วก็แคปไว้เดี๋ยวก่อนวันหวยออกประมาณ3วันถึง4วันเดี๋ยวเจอกันใหม่ใช่นาคก็จะลงคลิปสรุปโค้งสุดท้ายให้พี่น้องได้ดูอีกทีนึงสำหรับคลิปนี้นะคะนาคก็สวัสดีนะคะ พี่น้องก็คือชุดนี้ก็คือชุดสรุปบนเนาะชุดสรุปบนนะคะ ชุดนี้ก็คือชุดสรุปบน ก็ให้พี่น้องเฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงรวยรวยก่อนล่วงหน้านะคะ พี่น้องก็เฮงเฮงรวยรวยก็ปังๆนะคะ ใช่ ถ้ายังไงนะคะ ใช่ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจชุด3ตัวโต๊ดนะคะ ก็โทรมาหรือเข้าในระบบไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ พี่น้องนาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านก็คือถ้าไม่ได้ติดธุระไปไหนคือนาคก็จะรับโทรศัพท์ณตอนนั้นเลยนะคะ แต่ถ้านาคยังคือทำงานหรือ นาคไปอัดวิดีโอข้างนอกอย่างเงี้ยก็คือ เดี๋ยวนาคก็จะโทรกลับนะคะ ใช่ ถ้ายังไงนะคะ นาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้าน ก็สวัสดีนะคะ พี่น้องก็เฮงเฮงรวยๆนะคะ